สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะวันพุธที่สามกุมภาพันธ์ค่ะพศสองห้าหกสี่นะคะเรามาทบทวนกันเรื่องของการทบทวนการอ่านตารางสองทางนักเรียนจำนักเรียนดูคำว่าตารางสองทางนะคะ จากคำว่าตารางสองทางเนี่ยเป็นตารางที่มีแกนมีการจำแนกรายการตามหัวเรื่องสองลักษณะเช่น จำนวนนักเรียนของโรงเรียนประชาศึกษาจำแนกตามชั้นปีและเพศนะคะ จำนวนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ของโรงเรียนประชาศึกษา ปีการศึกษาสองห้าหกศูนย์นักเรียนมาดูนะคะ ชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ถ้าเป็นตารางเดียวถ้าเป็นตารางเดียวนะคะ เราก็จะมีคำว่าชั้นกับเพศชายนะคะ ชั้นกับเพศชายนะคะเช่นป หนึ่งเพศชายคือยี่สิบสี่คนนะคะป สองเพศชายคือสามสิบ สามสิบคนป สามเพศชายคือยี่สิบห้าคนป สี่เพศชายคือยี่สิบคนป ห้าเพศชายคือสิบแปดคนป หกเพศชายคือสิบแปดคนนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งคือตารางเหมือนกันตารางเดี่ยวเหมือนกันนะคะแต่ เราจะเป็นลักษณะของชั้นนะคะชั้นอันนี้นะคะ กับ กับอันนี้ลูกเพศหญิง นะคะเพศหญิงนะคะ นักเรียนดูนะคะชั้นกับเพศหญิงตรงนี้เราจะไม่ไม่มีนะคะลูกตรงนี้เราจะไม่มีให้เห็นนะคะ ก็คือชั้นป หนึ่งเพศหญิงกี่คนยี่สิบเอ็ดคนนะคะ ชั้นป สองเพศหญิงสิบสี่คนป สาม ยี่สิบคนป สี่ ยี่สิบสามคนป ห้า ยี่สิบสองคนป หก ยี่สิบคนนะคะ นักเรียนได้ตารางตารางเดี่ยวนะคะก็ครูเปิ้ลอาจจะเรียกว่าตารางเดี่ยวนะคะ แล้วก็เราก็จะมารวมเป็นตารางสองทางนะคะ จะมารวมมันเป็นตารางสองทางเราก็จะได้เป็นเพศชายและหญิงเห็นไหมคะจากอันแรกเป็นเพศชายอันที่สองเป็นเพศหญิงเราจะมารวบรวมกันเป็นตารางสองทางนะคะลูกเห็นไหมตารางสองทางเช่น นักเรียนดูป หนึ่ง นะคะชายยี่สิบสี่ผู้หญิงยี่สิบเอ็ดนะคะรวมเป็นสี่สิบห้าคนเห็นยังเห็นไหมคะอันนี้นะคะลูกอันนี้บวกนี่เป็นยี่สิบห้าคนนะคะป สอง นะคะป สอง สามสิบชายสามสิบหญิงสิบสี่ รวมเป็นสี่สิบสี่นะคะป สามชายยี่สิบห้าผู้หญิงยี่สิบเป็นสี่สิบห้าป สี่ชายยี่สิบผู้หญิงยี่สิบสามเป็นสี่สิบสามป ห้าชายสิบแปดผู้หญิงยี่สิบสองเป็นสี่สิบเห็นไหมคะป หกชายสิบแปดผู้หญิงยี่สิบเป็นสามสิบแปดนะคะจากตารางนะคะสามารถบอกรายละเอียดได้ดังนี้เห็นไหมคะจากการอ่านตารางเนี่ยดูได้เลยนะคะลูกเป็นยังไง ข้อหนึ่งจำแนกได้คือหนึ่งจำนวนนักเรียนชายชั้นป ห้า มีจำนวนสิบแปดคนเห็นไหมลูกเห็นไหมสิบแปดคนเห็นไหมอันที่สองจำนวนนักเรียนหญิงชั้นป สี่ มีมากกว่ามีมากที่สุดคือยี่สิบสามคนนักเรียนมาดูเลยค่ะเห็นไหมยี่สิบสามคนผู้หญิงได้มากที่สุดมาดูอันที่สามชั้นที่มีจำนวนนักเรียนน้อยที่สุดคือป หก มีจำนวนสามสิบแปดคนนักเรียนมาดูตรงนี้เห็นไหมคะได้สามสิบแปดคนข้อสี่คือชั้นที่มีนักเรียนจำนวนเท่ากันคือป หนึ่งกับป สามนักเรียนดูป หนึ่งเห็นไหมลูกป หนึ่งอันนี้กับป สามอันนี้มีจำนวนเท่ากันคือสี่สิบห้าคนข้อที่ห้าจำนวนนักเรียนชั้นป หนึ่งมากกว่าจำนวนนักเรียนชั้นป สองอยู่หนึ่งคนไปดูที่ป หนึ่งนักเรียนเห็นไหมคะป หนึ่งนะคะมากกว่าป สองอยู่นักเรียนเห็นไหมคะป หนึ่งคือสี่สิบห้าเห็นไหมคะป สองคือสี่สิบสี่เห็นไหมคะลบกันหนึ่งคนเห็นไหมคะก็คือตรงนี้นั่นเองเห็นไหมคะต่อไปข้อจำนวนที่ป หกนะคะนักเรียนน้อยกว่าจำนวนนักเรียนป ห้าอยู่สองคนมาดูที่ป หกนะคะป หกอยู่ไหนสามสิบแปดนะคะป ห้าอยู่ไหนป ห้า สี่สิบ สี่สิบลบสามสิบแปดนักเรียนก็จะได้แล้วว่ามันทำไมคะมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันนะคะป หกน้อยกว่าป ห้าอยู่สองคนอันนี้คือลักษณะของการอ่านตารางสองทางนะคะเราได้แล้วนะคะไปดูต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะคะตอนนี้การการแสดงข้อมูลด้วยตารางเป็นการจัดข้อมูลให้เป็นระเบียบและเขียนให้อยู่ในรูปของตารางซึ่งทำให้สามารถดูรายละเอียดและเปรียบเทียบสิ่งที่ต้องการได้ง่ายๆนะคะตัวอย่างที่หนึ่งเลยน้ำหนักและส่วนสูงของสมาชิกครอบครัวเกตเทียนลูกมาดูนะคะสมาชิกครอบครัวน้ำหนักกิโลกรัมส่วนสูงเซนติเมตรพ่อโจน้ำหนักคือ หกสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนสูงคือหนึ่งร้อยแปดสิบสามแม่จุ๋มน้ำหนักห้าสิบสามส่วนสูงคือหนึ่งร้อยหกสิบห้าพี่จอยน้ำหนักคือ สี่สิบสาม สี่สิบสี่จุดสาม กิโลกรัมนะคะแล้วก็ส่วนสูงคือหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรน้องเจนน้ำหนักคือ สามสิบเจ็ดจุดแปด กิโลกรัมนะคะแล้วก็ส่วนสูงก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรน้องเจี๊ยบน้ำหนักคือ สี่สิบสามจุดห้า กิโลกรัมส่วนสูงคือหนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนติเมตรมาดูข้อที่หนึ่งนะคะจากการอ่านข้อมูลจากตารางแล้วตอบคำถามใครสูงที่สุดในครอบครัวนักเรียนมาดูค่ะลูกใครสูงที่สุดในครอบครัวได้แล้วคืออันนี้คือใครคะพ่อโจใช่ไหมคะลูกพ่อโจนะคะลูกพ่อโจอันนี้พ่อโจครูเปิ้ลเขียนยาวขึ้นไปเห็นไหมคะพ่อโจสูงนะคะสูงเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบสามซมนะคะใครมีน้ำหนักน้อยที่สุดในครอบครัวน้องอะไรลูกน้อยที่สุดในครอบครัวคือน้องอะไรน้ำหนักนะคะอันนี้นะคะลูกน้องเจนนักเรียนเห็นไหมลูกน้องน้อง เจน น้อง น้องอะไรเอ่ยน้องแจนนะคะลูกน้องแจนสามสิบเจ็ดจุดแปดกกกนะคะลูกนะต่อไป นับใครมีน้ำหนักมากอันดับที่สองอันดับที่สองคือใคร นะ อันดับที่สองคือใครน้ำหนักมากอันดับที่สองคือ อ่าแม่จุ๋มใช่ไหมลูกแม่จุ๋ม นะอันดับที่หนึ่งคือใครอันไหนนะอันดับที่หนึ่งคือ อันนี้พ่อโจใช่ไหมหนักมากอันดับที่สองคืออันนี้แม่จุ๋มแล้วก็จะได้แม่จุ๋มนะคะ แม่จุ๋มเท่าไหร่ลูกห้าสิบสามกิโลกรัมหรือเขียนกกก็ได้นะลูกนะ กกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะลูกนะเรียงลำดับ นะคะอันนี้เราลบนี้ออกก่อน ต่อไปค่ะ จากข้อสี่นะคะเรียงลำดับชื่อของสมาชิกในครอบครัวเกตเทียนที่มีน้ำหนักจากน้อยไปหามากได้อย่างไรนักเรียนมาดูค่ะอันไหนน้อยที่สุดน้ำหนักน้อยที่สุดคือใคร นะคะน้องแจนใช่ไหมลูกน้องแจนนักเรียนน้องแจนก็คืออันนี้นะคะก็คือน้อง น้องแจนนะคะ ต่อไปใครคะ น้องเจี๊ยบใช่ไหมลูกน้องเจี๊ยบอ่าน้องเจี๊ยบสี่สิบสาม น้องเจี๊ยบนะคะ น้องเจี๊ยบเห็นไหมคะ เท่าไหร่ลูกน้องเจี๊ยบเท่าไหร่ น้องเจี๊ยบสี่สามจุดนี้ต่อไปพี่จอยนะคะพี่จอย ต่อจากพี่จอยก็เป็นใคร นะคะแม่จุ๋มนะคะแม่จุ๋มแล้วก็พ่อโจ นะคะลูกพ่อโจ นะเรียงลำดับของสมาชิกในครอบครัวเกตเทียนที่มีความสูงมากไปหาน้อยค่ะใครสูงที่สุดคือพ่อพ่อโจ นะคะพ่อโจนะคะลูกครูเปิ้ลเขียนนี่ทุกทีเลยยาวไปแล้วเนี่ยอ่ะพ่อโจ นะคะเขียนแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะลูกนะ มาดูใหม่นะคะ พ่อโจ นะคะพ่อโจ นะคะต่อไปแม่จุ๋มค่ะลูกแม่จุ๋ม ครูเปิ้ลเขียนยาวทุกทีเลยต่อไปค่ะพี่ จอยนะคะแล้วก็น้องน้องอะไรลูกน้องแจนนะคะนักเรียนคิดตามครูด้วยนะแล้วก็น้องเจี๊ยบนะคะ น้องเจี๊ยบนะลูกนะ เราก็จะมาได้การอ่านจากตารางได้อย่างนี้นะคะ นะต่อไปนะคะเรามาดูต่อไปนะคะลูก การตารางที่สองคืออ่านข้อมูลจากตารางต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะจำนวนนักเรียนโรงเรียนโชคชัยวิทยาที่เข้าใช้ห้องสมุดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะมาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ นะ วันค่ะ ชาย หญิง รวมเท่าไหร่ นักเรียนดู นักเรียนคะ วันจันทร์ สามสิบแปด นักเรียนหญิงเท่านี้ วันอังคาร สี่สิบเอ็ด หญิงเท่านี้เป็น แปดสิบสี่ นะคะ วันพุธ สี่สิบแปด อ้าว ตรงนี้หายไป นักเรียนมาดูตรงนี้หายไปนะคะ นักเรียนลบเลยค่ะ เจ็ดสิบแปด นะคะลูก ลบ สี่สิบแปด นะคะ ฉะนั้นเหลือเท่าไหร่ ศูนย์ เจ็ดลบสี่เหลือสาม ฉะนั้นตรงนี้คือ สามสิบ นักเรียนต้องหาค่านะคะ วันพฤหัส ชายยี่สิบแปด ผู้หญิง ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบสาม วันศุกร์ สามสิบเอ็ด นะคะ ชาย สามสิบเอ็ด ผู้หญิง ห้าสิบสาม เป็น แปดสิบสี่ เรามารวมนะคะ ลูกรวม หนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ชาย หนึ่งร้อยแปดสิบหก ผู้หญิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รวมทั้งหมดคือเท่านี้ วันจันทร์นักเรียนเข้าสมุดกี่คน วันจันทร์ นักเรียนได้ยัง หกสิบสาม คน เห็นไหมคะลูก หกสิบสาม คน วันวันใดที่มีนักเรียนใช้ห้องสมุดเป็นจำนวนเท่ากัน นักเรียนมาดูค่ะลูก วันอะไรลูก วันอังคารกับวัน ศุกร์ เห็นไหมคะ นะคะ อังคาร อังคาร กับวัน กับวันโอ้ครูปั้นเขียนหนังสือ กับวันศุกร์นะคะ วันอังคารกับวันศุกร์นะคะ แปดสิบสี่ คนค่ะลูก แปดสิบสี่ คนนะคะ ต่อไปค่ะ วันใดมีนักเรียนใช้ห้องสมุดมากที่สุด นักเรียนมาดู วันไหนมีนักเรียนใช้มากห้องสมุดมากที่สุด คือวัน วันอังคารไหมเนี่ย วันอังคารกับวัน ศุกร์ เห็นไหมคะ มากที่สุดคือวัน อังคารใช่ไหมคะลูก กับ วัน ศุกร์นะคะ กี่คนลูก นะคะ กี่คน แปดสิบสี่ คนอีกแล้วนะคะลูก ต่อไป วันใดที่มีนักเรียนใช้ห้องสมุดน้อยที่สุด นักเรียนมาดูวันไหนน้อยที่สุดลูก ดูสิ วันอะไรเนี่ย วันอะไรเนี่ย วันอะไร วันอะไรคะ วันพฤหัสถูกไหม วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสนะคะลูก สัปดาห์นะคะลูกนะ มีกี่คน เท่าไหร่ลูก ห้าสิบสาม คนนะคะ ในรอบหนึ่งสัปดาห์มีนักเรียนเข้าห้องสมุดทั้งหมดกี่คน นักเรียนมาดู ทั้งหมดเท่าไหร่ก็เอาทั้งหมดเนี่ยนะคะลูก เนี่ยมาบวกกันก็เป็น สามร้อยหกสิบสอง คน นักเรียนทั้งหมดทั้งหมดก็คือ นักเรียนทั้งเข้าห้องสมุดมีกี่คนก็คือจำนวนเท่าไหร่นะ สามร้อยหกสิบสอง คน นักเรียนก็ได้การอ่านข้อมูลจากตารางสองทางเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ทันทำแบบหัดกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ